สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้นะครับก็ จะมาแนะนำนะครับวิธีใส่ปุ๋ยนะครับผมใส่ปุ๋ยมันอายุสามเดือนนะครับผมใส่ปุ๋ยมันอายุสามเดือนนะครับพี่น้องบางท่านว่าใส่ปุ๋ยอีหยังได้แน่นะครับผม อาจะเน้นเป็นปุ๋ยลักษณะใดเพิ่นว่านะ ปุ๋ยสูตรนี้ใส่ได้บ่ปุ๋ยสูตรนั่นใส่ได้บ่นะครับเพิ่นก็ยกตัวอย่างมาให้ได้เบิ่งหลายสูตรอยู่นะครับพี่น้อง อ่า เอาจังซี่เนาะครับ ปุ๋ยนะครับมีประโยชน์ ทุกสูตรนะครับผมอ่ะผมจะเว้าภาพรวมก่อนนะครับปุ๋ย ทุกสูตรมีประโยชน์เบิดนะครับผมแต่ว่าในช่วงนะครับที่เฮาจะบำรุงมันนะครับในช่วงที่เฮาจะบำรุงมันนะฮะ อ่าถ้าช่วงอายุมันได้สามเดือนเลยได้พี่น้องนะครับถ้าอายุมันได้สามเดือนแล้ว รู้สึกว่านะครับอายุสามเดือนแล้วเนี่ยเฮาจะเฮ็ดจังไดกับมันนะครับผมเฮาจะใส่แบบใดนะครับมันเนี่ยเริ่มออกหัวใหญ่แล้วนะครับผมอายุสามเดือนเนี่ยรู้สึกว่าต้นเนี่ยอ่ามันเนี่ยเริ่มออกหัวใหญ่แล้วเด้นะครับผมบางท่านนะครับบำรุงดีนะครับ หัวทอแขนแล้วนะครับผมหลังจากบำรุงมากแต่สองเดือนนะครับมาครบสามเดือนปุ๊บเนี่ยหัวมันเริ่มใหญ่ขยายใหญ่นะครับบ่ว่าจะฉีดฮอร์โมนบ่ว่าจะฉีดปุ๋ยน้ำต่างๆหรือนะครับมาในช่วงนะครับอายุสามเดือนแล้วพี่น้องเปิดเลยคอมเมนต์เข้ามาถามว่าปุ๋ยอีหยังเนี่ยนะครับปุ๋ยสูตรใดเนี่ย อ่า หรือว่าปุ๋ยอ่าสูตรใดแน่ที่ใส่นะครับ มันสำปะหลังอายุสามเดือนเท่าใดเพิ่นว่านะครับผม อ่าก็จะตอบพี่น้องเนาะอ่าปุ๋ยอายุ มันสามเดือนนี่นะครับผม จะเริ่มใส่ปุ๋ยเคมีสูตรใดๆแน่นะครับ อ่า มีหลายสูตรนะครับขึ้นอยู่กับพี่น้อง เลือกใช้นะครับคำว่าเลือกใส่นี่หมายความว่าให้พี่น้องเนี่ยนะครับผม ยึดตัวหน้า กับตัวท้ายนะครับ ยึดตัวหน้ากับตัวท้ายนะครับปุ๋ยสูตรเด้พี่น้องนะครับนี่เราพูดถึงปุ๋ยสูตรนะครับผม อาจจะเป็นนะครับ อ่า ตัวหน้านี่ อาจจะน้อยกว่าตัวท้าย หรือตัวกลางก็มีแน่บ่เป็นหยัง นะครับผม สิบแปด ห้า สามสิบห้าจังสี่ก็ได้นะครับยี่สิบนะครับ ยี่สิบ สิบ สามสิบห้าจังสี่ก็ได้นะครับผมขอให้เน้นนะครับขอให้เน้นตัวหน้า กับตัวหลังเป็นหลักนะครับผม ให้พี่น้องถ้าไปซื้อปุ๋ยสูตรหรือหา หรือเขาใส่อยู่เป็นประจำว่าปุ๋ยสูตรต่างๆเนาะที่พี่น้องใส่อยู่เป็นประจำซื้อมาใส่ใส่เขาใส่มั่นใส่ พืชเฮาต่างๆเนี่ยแหละที่เหลือเก็บไว้ สามารถนำมาใส่ปุ๋ยอ่าสามารถนำมาใส่มาหยอดนะครับ ต้นมันเฮาได้ นะครับ แต่ว่าในช่วงอายุสามเดือนนะครับบ่ว่าสิเป็นปุ๋ยสูตรใดก็สร้างให้เน้นตัวหน้าให้มี แล้วก็ตัวท้ายให้หลายขึ้นมาจักน้อยนะครับให้หลายขึ้นมาแน่นะครับให้หลายกว่าตัวหน้านะครับ สังเกตบ่ที่ผมแนะนำถ้าอายุสองเดือนปุ๊บเนี่ยผมจะแนะนำให้ตัวหน้านะครับหลายกว่าตัวท้าย แต่ถ้าอายุสามเดือนแล้วให้ตัวหน้าหน่อยกว่าตัวท้ายนะครับแต่ก็ต้องมีนะครับแต่ก็ต้องมีนะครับอ่าคือผมยกตัวอย่างล่ะครับพี่น้อง ปุ๋ยสูตรต่างๆบางคนก็สิบแปดนะครับอ่า สิบแปด ห้า สามสิบห้าอังสีนะครับหรือว่ายี่สิบ ห้า สามสิบห้าอังสีนะครับสามารถใส่ได้เพราะว่ามีไนโตรเจนนะครับ ก็เร่งการเจริญเติบโตไปนำแต่ว่านะครับให้พืชเฮาได้น้อยลงแต่ว่าเฮาสิดันให้ลงหัวนะครับในช่วงอายุสามเดือนนะครับ ในช่วงอายุสามเดือนเฮาต้องดันให้มันเฮาลงหัวนะครับนี่คือเทคนิค นะครับผมสังเกตง่ายๆว่าไอ้ มันเนี่ยนะครับบางคนว่านะครับเข้าใจว่ามันเนี่ยอายุสี่เดือนผุนเพิ่นจังสิมีหัวเด้นะครับเพิ่นจึงจะเริ่มบำรุงหัวมันนะครับไม่ใช่นะครับเข้าใจผิดนะครับผมอันนี้เป็นการเว้าถึงประสบการณ์ที่เจ้าของได้รับมาเด้อพี่น้องเด้อที่เจ้าของได้สังเกตที่เจ้าของได้เฮ็ดมานะครับก็เลยเอามาเว้า ประสบการณ์สู่พี่น้องฟังว่ามันอายุเริ่มย่างเข้าสองเดือนเริ่มมีหัวแล้ว เปลี่ยนจากรากจริงนะครับ อ่ามันจะมีอยู่สองรากนะครับ รากมันเท่านี้จะมีอยู่สองรากรากฝอยกับรากจริงรากจริงนี่จะเปลี่ยนเป็นหัวรากฝอยนี่ก็เป็นตัวอ่าหาอาหารนะครับ มาเลี้ยงหัวมันนะครับมาเลี้ยงลำต้น นะครับเป็นตัวหาอาหารอยู่ใต้ดิน เนี่ยคือบอกผมบอกแนะนำว่าให้นะครับให้รองพื้นนะครับ นี่คือตัวสำคัญเลยให้รองพื้นก่อนปลูกมันทุกครั้ง จะทำให้ได้ผลผลิตสูง นะครับ บ่แม่นว่าอายุครบสองเดือนสามเดือนเขาจังมาหยอดได้ครับงามคือกันแต่ว่ามันบ่ทอนะครับบ่ได้หลายบ่ได้ผลผลิตหลายทอเฮาหว่านรองพื้นหรือเฮาบำรุงดิน นะครับเพิ่มธาตุอาหารในดินนะครับ ถ้าเป็นปุ๋ยสูตรผมจะแนะนำให้รองพื้นคือสูตรสิบห้าเพราะว่ามันมีธาตุอาหารครบทุกตัวนะครับ ครบทุกตัว ระบาดที่นี่นะครับ ถ้าเป็นปุ๋ยมูลสัตว์กับเป็นขี้งัวขี้ควายนะครับ ขี้ไก่นะครับขี้หมูที่เขาหาได้ตามท้องตลาดหรือว่านะครับหาโดโลไมต์มาหว่านปรับสภาพดินน้ำนะครับ ดินเขาอาจจะบ่ดีหรือธาตุอาหารบางตัวพืชเขาบ่สามารถจะดึงดูดออกมากินได้โดยตรงแต่ว่าต้องอ่า เอาปูนขาวไปหว่านเพื่อเป็นสื่อกลางให้พืชเขาสามารถดูดมาดูดซับมาหล่อเลี้ยงลำต้นเลี้ยงหัวมันให้ได้นะครับผม เนี่ยแหละครับคือกลไกของ อ่ารากมันนะครับถ้าเขาลองพื้นปุ๊บนะครับมันเฮาหัวใหญ่อ่ามันเฮาเนี่ยเริ่มแตกรากมันก็จะมีอาหาร นะครับผมคิดในจังสี่นะครับผมคิดตามที่ผมได้ประสบมานะครับ ผมบ่ล่องพื้น ผมมาหยอดเอา ได้เต็มที่ก็บ่เกินสี่ห้าตันครับพี่น้อง บักยางงามเลยได้เต็มที่บ่เกินสี่ห้าตันครับ แต่นะครับ ถ้าเฮาว่าล่องพื้นนะครับ ว่าล่องพื้นใส่ปุ๋ยขี้ไก่หรือว่าใส่ปุ๋ยเคมีแน่นะครับว่าล่องพื้นก่อนปลูก แล้วหลังจากนั้นเฮาก็จังมาหยอดเอาอีกนะครับ ได้ผลผลิตหลายกว่าครับพี่น้อง รู้สึกว่าหัวมันเนี่ยดีแล้วมันงามเร็วพร้อมมันใหญ่เร็วพร้อมนะครับใหญ่เร็วกว่าพี่น้องมาหยอด บนดิน มาหยอด เพราะหยัง เพราะว่าใต้ดินเฮาไม่มีธาตุอาหารอยู่แล้วพืชเฮาได้สามารถกินได้ อ่าไปยาวๆเลยเพราะว่าเฮาหว่านอ่าปุ๋ยต่างๆนานาที่เฮามาบำรุงดินไว้แล้วเรียบร้อยนะครับมีพืชพืชเฮาก็สามารถดึงไปกินได้ง่าย หรือว่าในใต้ดินเฮามีธาตุอาหารครบ อุดมสมบูรณ์ไปด้วยธาตุอาหารที่เฮาบำรุงไปแล้ว แล้วเฮาแค่มาหยอดมาเสริมนะครับมาฉีดทั้งใบ เพื่อกระตุ้นเพื่อเพิ่มผลผลิตของเฮา เนี่ยแหละครับพี่น้อง นี่คือวิธีการเฮ็ดมันเฮ็ดสวนมันนะครับผมอายุสามเดือนนะครับเฮาสามารถหยอดปุ๋ยได้คือ อ่าเคมีนี่ ตัวหน้าให้น้อยกว่าตัวท้ายนะครับมีตัวกลางไว้ก็บ่เป็นหยังบ่มีก็บ่เสียหลายเพราะว่ามันเนี่ย เพิ่นต้องการธาตุอาหารหลักๆอยู่แค่สองตัวนะครับตัวกลางนี่บ่ค่อยอ่าอันนี้ปานใดนะครับแต่ว่าก็สำคัญอยู่แต่ว่าสำคัญหน่อยกว่าหมู่เนาะนะครับแต่ว่าตัวหน้ากับตัวท้ายนี่สำคัญที่สุดนะครับตัวกลางนี่ก็สำคัญอยู่แต่ว่าสำคัญหน่อยนะครับ อ่ะ นี่คือวิธีการเบิ่งปุ๋ย อายุมันสามเดือนเขาจะใส่ปุ๋ยสูตรใดใดแน่นี่แหละครับผม ตัวหน้าให้หน่อยก็ตัวท้ายเด้อพี่น้องเด้อคือผมยกตัวอย่างให้ฟังนั่นแหละนะครับผมอ่าถ้าเป็นมันนะครับอายุสามเดือนให้เปลี่ยนลักษณะนี้นะครับผม สามารถใส่ได้เบิดทุกสูตรนั่นแหละพี่น้องแต่ว่าบาดที่นี่นะครับอายุสามเดือนให้เน้นตัวท้ายเป็นหลักนำให้ออกหลายๆนะครับให้มันมีหลายๆสามสิบห้าหรือยี่สิบ สิบ สามสิบห้าจังสี่ก็ได้ครับผม หรือว่าสามสิบ สิบ สี่สิบเก้าจังสี่ก็ได้นะครับมีเบิดนะครับสูตรนะครับ หาซื้อตามท้องตลาดได้แต่เฮาต้องเน้นตัวท้ายเป็นหลักนำบาทนี้นะครับผม เป็นอ่าเน้นตัวท้ายเป็นหลักนี่คือวิธีการคัดเลือกปุ๋ยมาใส่มันสำปะหลังบ่มีกักครับตัวนี้ทดสอบทดลอง ได้ผลดีแน่นอนนะครับผมอยากได้ผลผลิตสูงๆเขามาติดตามกดติดตามนะคลิปอ่ากดติดตามช่องไว้นะครับผมผมจะมีเคล็ดลับดีๆมาบอกนะครับเพราะว่าเฮ็ดมันมาหลายปีประสบการณ์ที่ได้รับมากอะถือว่าอ่า หลายนะครับ ได้ผลผลิตสูงก็มีได้ผลผลิตหน่อยก็มีล่องเฮ็ดล่องผิดล่องถือมาหลายนะครับผม ถือค้นเว้าค้นว่าให้กับพ้องกันนะครับแต่ว่ากับพานมาได้ครับพี่น้อง อ่ะกับพานมาได้ แล้วก็เลยมาแชร์มาเว้าสู่พี่น้องฟังแนวใดมันดีๆผมจะเอามาลงให้เบิ่งอ่าผมจะมาเว้าสู่ฟังนะครับเขามาติดตามฝากมาติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งน้ำครับคลิปที่มันมีประโยชน์นะครับเฮ็ดสวนมันเขาต้องหูจักวิธีเฮ็ด ให้มันถูก วิธีหลักกับผลผลิตเขาจะได้สูงๆนะครับเปลี่ยนจากไร่ละสี่ตันห้าตันให้เป็นไร่ละสิบตันครับพี่น้องเขามาติดตามกันหลายๆครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงซ้ำนี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ